What I like about Wanda is the idea of her being terrified of her own abilities. It's really fun to play with.
Elizabeth Olsen เธอคือนักแสดงสาวสวยชาวอเมริกัน เธอเริ่มเข้าสู่วงการการแสดงได้ตั้งแต่อายุ 4 ขวบ ด้วยการไปปรากฏตัวในหนังของพี่สาวของเธอถึง 6 เรื่อง หลังจากนั้นเธอก็ได้โลดแล่นอยู่ในฮอลลีวูดเรื่อยมา แต่บทบาทที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักและมีแฟนคลับแทบจะทั่วโลกนั้น ก็คงจะหนีไม่พ้นบทบาทของแวนด้าแม็กซิมอฟหรือสการ์เล็ท วิทช์ฮีโร่สาวสวยแห่งจักรวาลมาเวล Elizabeth Olsen เข้ามามีบทบาทครั้งแรกในหนังเรื่อง Avengers Age of Ultron และในปัจจุบันเธอยังมีซีรีส์ WandaVision ที่เพิ่งจะออกอากาศทาง Disney Plus อีกด้วย ปัจจุบัน Elizabeth Olsen มีอายุ 32 ปี ด้วยความสวยสุดเซ็กซี่ของเธอ ประกอบกับรูปร่างที่แสนจะสะเบลอเฮิมโคตรแจ่ม แจ่มขนาดที่ทำให้กัปตันอเมริกายังห้ามใจไม่อยู่เลยครับ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ด้วยความสวยสุดเซ็กซี่ของเธอ ด้วยความสามารถในการแสดงของเธอ ก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมเธอถึงมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้ แต่ Elizabeth Olsen จะมีภาพยนตร์อะไรที่น่าดูบ้าง ต้องชมคลิปนี้เลยครับ ZAX Studio present 10ภาพยนตร์น่าดูของดาราสาวสวยสุดเซ็กซี่ Elizabeth Olsen ที่พวกเราไม่ควรพลาด ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว มาเรามาโบ๊ะบ๊ะกัน แวนด้าวิชั่น แวนด้าวิชั่นคือซีรีส์ฮีโร่ที่เหล่าแฟนคลับจักรวาลมาเวลตั้งตารอคอยครับ เพราะซีรีส์แวนด้าวิชั่นจะฉายทางสตรีมมิ่งออนไลน์ผ่านทาง Disney Plus เท่านั้น โดยซีรีส์แวนด้าวิชั่นจะอยู่ในจักรวาลเดียวกันกับภาพยนตร์มาเวล โดยเนื้อเรื่องจะเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ใน Avengers Endgame ครับ เมื่อแวนด้าหรือสการ์เล็ท วิทช์สูญเสียคนที่เธอรักไปอย่างวิชั่น ชะตากรรมและเรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไปกันนะ แวนด้าจะยังคงเป็นฮีโร่หรือคลุ้มคลั่งจนผันตัวเป็นวายร้าย แม่มดสการ์เล็ท วิทช์จะเป็นยังไง เราทุกคนก็เตรียมตัวโหลด Disney Plus เลยนะครับ ช่วยกันดูผลงานที่มีลิขสิทธิ์นะครับ ห้ามดูเถื่อนนะ จุ๊บจุ๊บ Elizabeth Olsen สวยจริงๆครับ olyboy เปิดบัญชีแค้น เรื่องราวของโจ ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ถูกจับและถูกขังเดี่ยวมาเป็นเวลานานถึง 20 ปี โดยไม่มีเหตุผลหรือคำอธิบายใดๆ เมื่อเขาถูกปล่อยตัวออกมา สิ่งเดียวที่อยู่ในหัวของเขาก็คือการตามล่าหาตัวคนที่อยู่เบื้องหลังนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่โจไม่รู้ก็คือ การเคลียร์บัญชีแค้นของเขายังอยู่ในแผนการของบุคคลปริศนาที่กำลังสร้างมหากาพย์แห่งการลงทัณฑ์ที่ทั้งเจ็บปวดและชวนให้ตกตะลึงเกินกว่าที่จะจินตนาการถึง olyboy เป็นหนังแอคชั่นฟิล์มนัวกำกับโดยสไปรี แสดงนำโดย จอร์จโบลิน อลิซาเบธ โอลเซน
Evergreen Academy
ชาโตคอมลี และซามูเอล แจ็กสัน หนังเรื่องนี้คือหนังที่รีเมคจากหนังของฝั่งเกาหลีครับ ซึ่งทั้งสองเวอร์ชันนี้ถูกดัดแปลงมาจากมังงะของญี่ปุ่นครับ Elizabeth Olsen รับบทเป็นมีอาดูเชสหรือแมรี่เซบาสเตียน แต่บทบาทของเธอจะเป็นแบบไหนนั้น คุณผู้ชมต้องหาดูนะครับ ผมไม่อยาก spoil เลยจริงๆ แต่เขาบอกเลยครับว่ามีอยู่ฉากหนึ่งที่ผมชอบมากๆ ว้า คุณผู้ชมล่ะครับ ชอบฉากนั้นเหมือนผมหรือเปล่าล่ะ ถ้าชอบบอกชอบ ถ้ารักบอกรัก ถ้าใช่บอกใช่ ถ้าชอบฉากนี้เราคือเพื่อนกันครับ ต้องพูดเบาๆครับ เดี๋ยวแฟนได้ยิน <laughs> In Secret รักต้องห้ามมิอาจเลือน เรื่องราวของโศกนาฏกรรมความรักของเชอรีสหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกบังคับให้แต่งงานกับคามิลลูกพี่ลูกน้องของเธอที่กำลังป่วยสุขภาพไม่ดี เชอรีสได้ใช้ชีวิตเหมือนคนสิ้นหวังในชีวิต จนกระทั่งพบกับโรรองเพื่อนของสามีเธอ ทั้งสองเกิดตกหลุมรักกัน และได้ทำในสิ่งที่ไม่ควร เรื่องราวของความรักอันเต็มไปด้วยความทุกข์ระทม จะจบลงอย่างไรนั้นต้องไปหาหนังเรื่องนี้ดูได้เลยครับ In Secret เป็นหนังแนวอาชญากรรมดราม่าระทึกขวัญนำแสดงโดย Elizabeth Olsen ทอมฟิลตัน เจสสิก้า แลง ในหนังเรื่องนี้ Elizabeth Olsen รับบทเป็นเชอริสสาววัยรุ่นที่ต้องแต่งงานทั้งที่ไม่ได้เกิดจากความรัก เมื่อเธอได้เรียนรู้ความรัก ตัณหา ความลุ่มหลง เธอก็เผลอตัวเผลอใจไป ขอบอกเลยครับว่าอลิซาเบธเซ็กซี่เร่าร้อนมากๆ น้ำลายผมนี่ไหลเป็นลิตรเลยครับ โอ้โห ฉากเลิฟซีนกับชู้รักนี่ โอ้โห สุดยอดมากครับ ชอบมากๆ Peace Love and Misunderstanding ไออุ่นรักวันหวนคืน เมื่อถูกสามีบอกว่าต้องการหย่าไดแอนทนายความชาวแมนฮัตตันจึงหอบลูกวัยรุ่นทั้งสองคนไปอยู่ที่วูดสต็อกกับเกรซคุณแม่ที่ห่างเหินกันไปนาน ในหมู่บ้านที่มีเสน่ห์นี่เองที่ไดแอนและลูกๆได้เห็นมุมมองใหม่ของชีวิต โซอี้ลูกสาวนักอ่าน เริ่มสนใจโครเด็กหนุ่มร้านขายเนื้อ ขณะที่เจคลูกชายบ้าเรียนค้นพบวัตถุดิบใหม่ๆ ให้โครงการสร้างภาพยนตร์เรื่องแรก ส่วนตัวไดแอนเริ่มใกล้ชิดจูสช่างไม้และนักร้องหนุ่มหล่อ ที่สำคัญที่สุดไดแอนก็มีโอกาสยุติความบาดหมางที่มีต่อคุณแม่ที่ไม่ได้เจอกันมานานหลายสิบปี Peace Love and Misunderstanding เป็นหนังคอมเมดี้ดราม่าที่กำกับโดยบรูซ เบเลฟอร์ด โดย Elizabeth Olsen ของพวกเราได้รับบทเป็นโซอี้สาววัยรุ่นผู้มีความรัก เรื่องนี้เราจะได้เห็นอลิซาเบธในบทบาทสาววัยรุ่นที่โคตรจะน่ารักเลยครับ น่ารักมากๆ ถ้าใครอยากเห็นความน่ารักของดาราสาวสวยสุดเซ็กซี่อลิซาเบธโอเซนแล้วก็ต้องไม่พลาดเรื่องนี้อย่างแรงเลยครับ มาธา มาซี่ เม มารีน มาธาฝ่าโหดหนีอำมหิต หลังจากที่หนีพ้นกลุ่มลัทธิที่อันตราย และรอดจากสายตาที่คอยเฝ้ามองของผู้นำกลุ่มผู้เป็นที่ยำเกรงสาวน้อยนามมาธาพยายามใช้ชีวิตกลับมาเป็นปกติกับครอบครัวของเธอ แต่ความทรงจำในอดีตที่ตามหลอกหลอนทำให้เธอต้องหวาดผวา และไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกต่อไป เมื่อเส้นคั่นระหว่างความจริงและความฝันมันเลือนลางจนแยกไม่ออก หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่กวาดรางวัลจากเทศกาลซันแดนซ์มาเป็นกระบุ้งเลยครับ พร้อมกับคำวิจารณ์ในด้านดีเพียบเลย ว่ากันว่าเป็นหนังจิตวิทยาที่ทำได้สมจริง และทำให้เห็นภาพของอาการทางจิตเวชได้ค่อนข้างถูกต้อง ดังนั้นจึงสามารถอนุมานได้ว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังเกี่ยวกับจิตวิทยาชั้นดี ที่เหมาะกับคนที่อยากศึกษาหรือสนใจเกี่ยวกับเรื่องทำนองนี้ ในหนังเรื่องนี้ Elizabeth Olsen รับบทเป็นมาธา รูอิส สาวสวยที่เกิดความหวาดระแวงหลังจากที่เธอออกมาจากลัทธิที่อันตราย เรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกเรื่องครับที่ Elizabeth Olsen แสดงได้ดีมากๆ แถมสวยสุดๆเลยครับ Liberal Art ติวลักวิชาหัวใจ Liberal Art คือหนังโรแมนติกคอมเมดี้ที่ว่าด้วยเรื่องของเจสซี่ หนุ่มใหญ่วัย 30 กว่าที่เผชิญหน้ากับสภาพความเป็นจริงว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในรั้วมหาวิทยาลัยนั้นผ่านมานานแล้ว เขาตัดสินใจกลับไปรับจ็อบพิเศษเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยที่เคยเรียน แต่ที่นั่นเองเขาได้พบกับชิบบี้ นักศึกษาสาววัย 19 ที่อัดแน่นไปด้วยความกระตือรือร้น และทัศนคติที่โตเกินวัย เจสซี่ตกหลุมรักเธอทันที แต่เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้งภายในจิตใจ รวมถึงสถานะระหว่างเขากับเธอด้วย ในหนังเรื่องนี้ Elizabeth Olsen รับบทเป็นซิบบี้ นักศึกษาสาวสุดน่ารักที่ทำเอาชายหนุ่มเคลิ้มไปตามๆกัน อลิซาเบธจะน่ารักขนาดไหนนั้น คุณผู้ชมต้องไปหารับชมกันให้ได้นะครับ ไปดูความน่ารักของเธอกันเลย ZAX Studio ขอ confirm ครับ Wind River ล่าเดือดเลือดเย็น เรื่องราวของเจ้าหน้าที่พิทักษ์สัตว์ป่าคอลลี่แลมเบิร์กที่ได้ไปพบกับศพเด็กสาวที่เสียชีวิตกลางหิมะ ทางสำนักสืบสวนกลางหรือ FBI ได้ส่งเจน บาร์เนอร์ เจ้าหน้าที่ใหม่ไร้ประสบการณ์ไปสืบคดีนี้ตามลำพัง ทั้งสองจึงต้องร่วมมือกันเพื่อไขปมปริศนานี้ โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าจะต้องพบกับเรื่องที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้น Wind River เป็นภาพยนตร์แนวฆาตกรรมระทึกขวัญที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับกลุ่มชนพื้นเมืองอเมริกันในสหรัฐอเมริกา หนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2017 ครับ เขียนบทและกำกับการแสดงโดยเทเลอร์ เชอริแดน นำแสดงโดยเจเรมี่ เรนเนอร์ และ Elizabeth Olsen เรื่องนี้อลิซาเบธ โอลเซ่นรับบทเป็นเจ้าหน้าที่จาก FBI สาวสวยพราวเสน่ห์ที่เดินทางมาค้นหาความจริงเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของหญิงสาววัยรุ่นชาวอเมริกัน ความจริงของการฆาตกรรมนี้จะเป็นยังไงต้องติดตามชมกันครับ เรื่องนี้อลิซาเบธ โอลเซ่นสวยและเท่มากๆครับ เป็นหนังแนวสืบสวนและเราจะได้เห็นอลิซาเบธบู๊ก็เรื่องนี้แหละครับ Very Good Girl มิตรภาพพิสูจน์รัก เรื่องราวของลิลลี่และเจอรี่สองเพื่อนรักวัยรุ่นที่ใช้เวลาช่วงวันหยุดฤดูร้อนออกเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันหลังจบชั้นมัธยม และพวกเธอก็ตัดสินใจว่าถึงเวลาต้องเสียความบริสุทธิ์เสียทีในทริปนี้ แต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อทั้งคู่ได้ตกหลุมรักศิลปินข้างถนนคนเดียวกันทำให้มิตรภาพของคำว่าเพื่อนรักต้องถูกพิสูจน์แล้ว แล้วพวกเธอจะรักษามิตรภาพของคำว่าเพื่อนไว้ได้หรือไม่ Very Good Girl นำแสดงโดยดาราสาวสวยสองคนคือ Elizabeth Olsen และดาโกต้าแฟนนิง Very Good Girl เป็นภาพยนตร์ดราม่าที่ถูกกำกับโดยนาโอมิโฟเนอร์ ในเรื่องนี้อลิซาเบธรับบทเป็นเจอรี่ฟิลสาววัยรุ่นสุดสวยที่ตกหลุมรักหนุ่มคนเดียวกันกับเพื่อนรัก อยากจะบอกเลยครับว่านางเอกทั้งสองคนนี้ ทั้งสวยทั้งน่ารัก แถมยังดูเซ็กซี่อีกด้วย โอ้โห ผิวขาวจริงๆครับ แถมอลิซาเบธน่ารักมากๆเลย Silent House บ้านกระตุกหลอน เรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่เข้าไปสำรวจบ้านเพื่อทำการซ่อมแซม ก่อนที่พวกเขาจะพบว่าในบ้านหลังนี้ไม่ได้มีเพียงพวกเขา แต่มันยังมีบางอย่างแอบซ่อนตัวอยู่ในเงามืด ในหนังเรื่องนี้ Elizabeth Olsen รับบทเป็นซาร่าสาวสวยหน้าตาดีที่ถูกอะไรบางอย่างตามหลอกหลอนในบ้านพักต่างอากาศของครอบครัว ขณะที่เธอกำลังซ่อมแซมบ้านพักกับพ่อและลูกของเธอนั้น เธอก็ต้องเจอกับสิ่งที่คาดไม่ถึงครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์รีเมคจากเรื่อง The Silent House ปี 2010 ครับ ฮ่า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  ภาพยนตร์ในจักรวาลมาเวล Elizabeth Olsen ได้รับบทบาทเป็นแวนด้าแม็กซิมอฟหรือสการ์เล็ท วิทช์ฮีโร่สาวสวยสุดเซ็กซี่ในจักรวาลมาเวล โดยเธอมีบทครั้งแรกในกัปตันอเมริกา The Winter Soldier แต่เป็นบทที่มีอยู่ใน end credit นิดเดียวครับ จากนั้นเธอก็ได้ปรากฏตัวจริงๆในภาพยนตร์เรื่อง The Avengers Age of Ultron ต่อจากนั้นก็ได้มีบทบาทในกัปตันอเมริกา Civil War Avengers Infinity War และ Avengers Endgame แวนด้าเกิดในประเทศโซโคเวียร่วมกับปรีเอโต พี่ชายฝาแฝดของเธอ พวกเขากลายเป็นเด็กกำพร้าเมื่อระเบิดพี่โทนี่พุ่งเข้ามาในบ้านของพวกเขาในขณะที่พวกเขากำลังกินข้าวอยู่ หลายปีต่อมาโซโคเวียกลายเป็นเขตสงคราม เธอและพี่ชายของเธอเข้าร่วมในการจลาจลเพื่อพยายามขับไล่กองกำลังต่างชาติออกจากประเทศ อย่างไรก็ตามการจลาจลทั้งหมดนี้ได้รับการวางแผนโดยไฮดราที่อยู่ในโซโคเวีย และใช้การจลาจลเป็นที่กำบังสำหรับการทดลองที่ผิดกฎหมาย อยู่มาวันหนึ่งลิศนักวิทยาศาสตร์ของไฮดราได้เข้ามาหาพวกเขาทั้งสอง เพื่อเสนอโอกาสให้มีพลังเพียงพอที่จะขับไล่สงครามออกจากโซโคเวีย ในตอนแรกแวนด้าไม่เชื่อ แต่สุดท้ายก็เชื่อปรีเอโต จากการทดลองเหล่านี้ทำให้เธอได้รับพลังจิตที่มหาศาล ส่วนปีเอโตรได้รับพลังความเร็วเหนือมนุษย์ แต่ในปัจจุบันนี้ครับ ปัจจุบันอาจไม่ใช่เช่นนั้นครับ เพราะทางมาเวลมีการแย้มให้เราได้ดูครับว่าพลังของแวนด้าอาจจะมีติดตัวอยู่แล้ว มาเวลอาจจะเปลี่ยนให้เธอกลายเป็นเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์เลยก็ได้ เพราะในตอนนี้ลิขสิทธิ์ในการสร้างหนังเหล่า X-Men มาอยู่ในมือของมาเวลเรียบร้อยแล้วครับ เราต้องรอดูท่าทีของมาเวลกันนะครับว่าเขาจะไปทางไหนต่อ Elizabeth Olsen ที่ได้รับบทของแวนด้าแม็กซิมอฟนั้นถือว่าเหมาะมากๆครับ ตอนเป็นฮีโร่เธอก็น่าเกรงขามสุดๆ แต่พอสติหลุดมีแต่ความเครียดแค้น เธอเองก็ดูจิตหลุดบ้าคลั่งสุดๆไปเลยเช่นกัน เธอจะกลายเป็นตัวร้ายหรือเปล่านะ แต่ไม่ว่าเธอจะเป็นฮีโร่หรือกลายเป็นวายร้าย ผมก็ยังชื่นชอบในตัวเธอเหมือนเดิมครับ เหมือนกับที่กัปตันอเมริกาชื่นชอบเธอไงล่ะ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างกับ 10 ภาพยนตร์น่าดูของดาราสาวสวยสุดเซ็กซี่ Elizabeth Olsen ที่พวกเราไม่ควรพลาด ภาพยนตร์เรื่องไหนที่คุณผู้ชมยังไม่ได้ดู ก็ต้องหาดูให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน Elizabeth Olsen ก็สวยสุดๆไปเลย ZAX Studio ขอ confirm ครับ สำหรับวันนี้ ZAX Studio ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้กับ ZAX Studio ด้วยนะครับ ถ้าคุณคือคอหนังคอการ์ตูน เราคือเพื่อนกันนะครับใส่ฮ่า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  วันนี้ ZAX Studio ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ